ทำงานปลอดภัยใส่ใจเพื่อนร่วมงานอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค
ท่านผู้ชมคะมนุษย์ไฟฟ้าที่เราเห็นออกมาปฏิบัติงานฮอตไลน์บนเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะหรือว่าหน่วยปฏิบัติงานกับระบบไฟฟ้าแรงสูงโดยไม่ต้องดับไฟเขาผ่านการเรียนการฝึกที่นี่ค่ะโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พาท่านผู้ชมมาคุยกับศิษย์เก่าโรงเรียนช่างแห่งนี้นะคะท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครองพนุมาตรค่ะท่านรองคะเป็นศิษย์เก่าที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งนี้ครับเป็นโรงเรียนที่ผลิตบุคลากรที่มีคุณค่ายิ่งให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็คือสามารถทำงานกับระบบไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องดับไฟครับ
ที่เรียกว่าฮอตไลน์
ใช่ครับ
เวลาที่ขึ้นไปทำงานบนสายไฟแรงสูงก็ทำได้โดยไม่ต้องดับไฟ
ใช่ครับเราจะมีการทำงานกับสายไฟฟ้าแรงสูงโดยไม่ดับไฟอยู่2ลักษณะคือ1ขึ้นไปทำงานตรงโดยใช้เครื่องมืออีกวิธีหนึ่งก็คือขึ้นโดยรถกระเช้าฮอตไลน์แล้วก็ทำงานโดยที่ไม่ดับไฟเช่นเดียวกัน
ท่านรองคะต้องเรียนจบอะไรมาถึงจะมาเรียนที่นี่ได้
ต้องจบการศึกษาในระดับม.3 ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีอายุไม่เกิน15 ปี
แต่ละปีมีเด็กมาสมัครเยอะไหมคะ
มีคนมาสมัครประมาณสัก 1,500 คนในขณะที่เราสามารถจะรับเด็กได้ปีละประมาณสัก55 คน
1 ต่อ 30
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูงเด็กที่เรียนเข้าที่นี่ก็ต้องถือว่าเก่ง
คนทั่วไปมาสมัครได้ไหมหรือว่าต้องเป็นลูกพนักงาน
เราเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปนะครับไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นใครผมเองก็ไม่ได้เป็นลูกพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโรงเรียนที่นี่เปิดกว้างสำหรับทุกๆคนครับ
พอจบม.3 มาสอบแข่งขันเข้าที่นี่พอเข้าแล้วเนี่ยหลักสูตรการเรียนการสอนสอนอะไรบ้างที่จะออกมาทำงานบนสายไฟฟ้าแรงสูงได้
คนที่จบจากที่นี่ต้องเข้าใจว่าทำงานกับสายไฟฟ้าแรงสูงเพราะฉะนั้นประเด็นแรกเราต้องมีการทดสอบความกล้าของคนก่อนด้วยวิธีการให้ทดสอบการปีนเสาไฟฟ้าว่าสามารถที่จะปีนเสาไฟฟ้าแล้วสามารถที่จะยืนไปทำงานได้โดยที่ตัวไม่สั่นมีความกล้าที่จะทำงานได้หลังจากนั้นก็ต้องมีการทดสอบความแข็งแรงของร่างกายแล้วก็ต้องทดสอบความรู้นะครับมีการสอบแข่งขัน
ค่ะ คือนอกจากมีความรู้แล้วแข่งขันได้แล้วเนี่ยร่างกายต้องแข็งแรงที่พร้อมจะทำงานบนที่สูงด้วย
ใช่ครับ
หลักสูตรที่สอนทั่วๆไปนี่นะคะเป็นยังไงบ้างใครเป็นคนออกแบบหลักสูตร
ผู้บริหารของเราได้ออกแบบไว้โดยมุ่งเน้นก็คือ1ต้องเก่งวิชาการด้วยก็คือการเรียนในภาควิชาสามัญของม.4 ม.5 ม.6 ก็สอดแทรกวิชาเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟฟ้าทั้งหมดรวมทั้งเรื่องของงานบัญชีคุณธรรมจริยธรรมด้วยเด็กที่จบจากที่นี่ก็ต้องเรียกว่ามีความรู้วิชาการมีความรู้ทางด้านเทคนิคทางด้านช่างแล้วก็ต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมด้วย
หลักสูตรนี่คือต้องรองรับการทำงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จะมาร่วมกันพัฒนาองค์กร เราอิงหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการด้วยไหมคะ
ใช่ครับ หลักสูตรของเราได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ เด็กจบจากที่นี่ก็จะได้คุณวุฒิเป็นมัธยมศึกษาตอนปลาย สามารถที่จะเข้าเรียนต่อในมหาลัยได้ หรือเรียนต่อในระดับปวสได้ด้วย
ถ้าน้องๆสอบเข้ามาได้นี่เรียนนี่คือเรียนฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เด็กนักเรียนที่นี่จะเรียนฟรีตลอดระยะเวลา 3 ปี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ในขณะที่พอจบปุ๊บก็บรรจุเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั้ง 55 ท่าน แต่ก็จะมีอยู่ 5 ท่านก็คือคนที่สอบได้ที่ 1 ถึงที่ 5 ของรุ่น
ค่ะ
ก็จะได้รับสิทธิ์ไปเอนทรานซ์เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย เรียนต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ ถ้าหากสอบได้ก็จะได้รับทุนการศึกษาอีกปีละประมาณ 40,000 บาท ตลอดจนจบการศึกษานะครับ
แสดงว่าตอนเรียนเนี่ยก็คือได้ทุนเรียนฟรี
ใช่ครับ
พอเรียนจบปุ๊บมีงานทำแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าเด็กเป็นหัวกะทิ5คนแรกคะแนนอันดับแรกเนี่ยก็สามารถที่จะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้
ใช่ครับ
และไปเรียนมหาลัยเนี่ยก็ได้ทุนด้วย
ระหว่างที่ไปเรียนเนี่ยได้ทั้งเงินเดือนแล้วก็ได้ทั้งทุนการศึกษาด้วย จบมาก็ปรับมาเป็นวิศวกรในหน่วยงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งปัจจุบันเรามีศิษย์เก่าที่จบในระดับวิศวกรรมศาสตร์มาทำงานอยู่เราเป็นหลายร้อยคน
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือผู้บริหารตรงนี้ด้วย
ครับ
อันนี้คือความภาคภูมิใจขององค์กรด้วยนะคะในการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพมาทำงานท่านรองคะโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยให้อะไรกับสังคมไทย
โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผลิตบุคลากรที่มีทั้งความรู้ทางด้านวิชาการ มีวินัย สามารถที่จะทำงานทุ่มเทเสียสละให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อที่จะดูแลระบบไฟฟ้าที่มีความมั่นคงให้กับประเทศชาติ เป็นพื้นฐานในการสร้างเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศชาติครับ
เป็นตัวจักรสำคัญในการสร้างความมั่นคงให้กับระบบไฟฟ้าของประเทศไทยนั่นเองร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจไทยนะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นเล็กๆจากโรงเรียนแห่งนี้ที่จะก้าวเข้าไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ
ใช่ครับ